มาเฉลยโจทย์ประจำวันกันนะฮะ ข้อนี้เนี่ยเป็นแนวข้อสอบที่ออกทุกชุดเลยใน TOEIC นะฮะ มี he him his แล้วก็ himself เฉลยเร็วๆก่อนนะครับ ตอบเป็นข้อเด็กผู้ชาย b boy นะฮะ เดี๋ยวมาทวนทั้งหมดเข้าด้วยกันสำหรับคนที่อาจจะลืมไปเยอะมากๆแล้วนะฮะ เริ่มจาก he ก่อน he เนี่ยแปลว่าเขากลัวขึ้นเสียงสูงมาก he แปลว่าเขานะฮะ มันจะเป็น pronoun ในตำแหน่ง subject เดี๋ยวขยายความนิดนึง pronoun คือคำสรรพนาม พวก I you we they he she it ฉันคุณเธออะไรพวกเนี้ยในภาษาอังกฤษจะมีหลายประเภทนิดนึง he แปลว่าเขา ให้จำไว้ว่าจุดเด่นของมันเนี่ย มันจะนำหน้า verb แท้นำหน้า verb แท้นำหน้า verb แท้นะฮะ สมมติครูเบิร์ตบอกว่า he ran a marathon last weekend เขาเนี่ยไปวิ่งแข่งมาราธอนเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา สังเกต he มันเป็น pronoun แบบ subject มันเลยอยู่หน้า verb แท้เห็นไหมฮะ ดังนั้นถ้าเกิดช่องว่างอยู่หน้า verb แท้ ก็ตอบเป็น he ได้ เดี๋ยวค่อยย้อนไปดูโจทย์แล้วกันเนาะ ถัดไปครับคือคำว่า him him เป็น pronoun หรือสรรพนามแบบ object ถ้าเป็น object เนี่ยมักจะอยู่หลัง verb object มักจะอยู่หลัง verb จริง ๆ อยู่หลัง preposition ก็ได้ แต่ขอไม่พูดถึงแล้วกันเดี๋ยวมันจะยาวเกินเนาะ เอาไปหลัง verb ก่อน สมมติบอกว่า they invited him to the party พวกเขาเนี่ยเชิญผู้ชายคนนี้ไปงานปาร์ตี้ เราใช้ him นะ ไม่ได้ใช้ he เพราะมันอยู่หลัง verb เห็นปะถ้าอยู่หลัง verb แสดงว่าเป็นตำแหน่ง object จึงต้องใช้เป็น him he กับ him ต่างตรงที่ he เป็น pronoun แบบ subject ต้องอยู่หน้า verb แท้ แต่ him เป็น pronoun แบบ object หลายครั้งเลยจะอยู่หลัง verb นะฮะ อยู่หลัง verb จริง ๆ อยู่หลัง prepo ก็ได้ แต่ขอไม่พูดถึงแล้วกันเนาะไม่งั้นมันจะยาวไป ถัดไปฮะ คือคำว่า his his แปลว่าของเขา การที่เราจะบอกว่าอะไรเป็นของใคร เราต้องพูดถึงสิ่งนั้นถูกไหม สามีของฉัน สามีของเขา เงินของเขาแบบเนี้ย ดังนั้น his จะตามด้วยคำนาม เช่นเราบอกว่า his car is parked in the driveway รถของเขาเนี่ยจอดอยู่ในถนนส่วนบุคคล driveway ถนนส่วนบุคคลนะฮะ driveway ถนนส่วนบุคคล สังเกต his ตามด้วยคำนามคือ car his ตามด้วยคำนาม แต่จริงๆแล้วเนี่ย his มันเป็นตัวขยำก็ได้ ถ้าเกิดเป็นในคอร์สเรียนเนี่ยครูเบิร์ตจะเรียกว่าตัวขยำเพื่อเข้าใจง่ายนะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นภาษาแบบไวยากรณ์ไวยากรณ์เนี่ยเขาจะเรียก his ที่เป็นตัวขยำว่า possessive pronoun แต่ครูเบิร์ตขอเรียกว่าตัวขยำแล้วกัน เอ๊ะ ขยำยังไง เอาแบบปกติเลยเนาะ ปกติเนี่ย his จะนำหน้าคำนามใช่ป่ะ เช่นครูเบิร์ตบอกว่า I have to return his book tomorrow ฉันน่ะจำเป็นต้องคืนหนังสือโป๊ของเขาผู้เล่นผู้เล่น ฉันเนี่ยจำเป็นต้องคืนหนังสือเขาพรุ่งนี้แล้วเนี่ย แต่ฉันน่ะไม่กล้าคืนทำหนังสือเขาบวมเอาไปอ่านในห้องน้ำแบบเนี้ย his นำหน้าคำนามได้อยู่แล้ว คือ his book book เป็นคำนาม แต่ถ้าสมมติคนฟังกับคนพูดเนี่ยรู้กันอยู่ในใจว่าหมายถึงหนังสือ เราสามารถรวบคำว่า his กับ book เข้าด้วยกัน ขยำรวมกันได้กลายเป็น his แบบนี้ได้ พูดง่ายๆคือเป็นการพูดแบบย่อๆว่า I have to return his tomorrow แปลว่าฉันน่ะจำเป็นต้องคืนของเขาพวกนี้คือรู้อยู่ในใจว่าหมายถึงหนังสือ ก็อาจจะพูดย่อเหลือแค่ his ก็ได้อะดังนั้นเนี่ย his อาจจะเป็น his ที่นำหน้าคำนามก็ได้ หรือเป็น his ที่เป็นตัวย่อจาก his บวกคำนามก็ได้นะฮะ ดังนั้นต้องดูดี ทีนี้ถ้าเป็นตัวย่อจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเป็นตัวย่อนะมันก็อาจจะอยู่ในตำแหน่ง object ได้นะฮะ สังเกตมันอยู่หลัง verb ถูกไหมมันอยู่ในตำแหน่ง object ได้ละ ไม่จำเป็นต้องอยู่หน้าคำนาม เพราะคำนามมันรวบอยู่ในตัว his ตัวนี้แล้วนะฮะ ก็ได้เช่นกัน จริงๆ เป็น subject ก็ได้ แต่ว่าอาจจะเจอน้อยหน่อย ถ้าให้ครูเบิร์ตบวกลบคูณหารนะ ในข้อสอบเนี่ยมักจะอยู่ในตำแหน่งหลัง verb หรืออยู่ในตำแหน่ง object ซะมากกว่านะครับ ดังนั้น his อยู่หน้าคำนามก็ได้เนาะ หรืออยู่หลัง verb ก็ได้นะครับ ถัดไปครับคือ himself พวก self เนี่ยจะใช้เมื่อ subject กับ object เป็นสิ่งหรือคนเดียวกันนะฮะ เช่นเราบอกว่า he cut himself while cooking เขาเนี่ยทำมีดบาดตัวเองไม่ใช่ตัดตัวเองนะฮะ คือหมายถึงทำมีดบาดตอนที่เขาทำอาหารและแกอะไรเงี้ย he กับ himself เป็นคนเดียวกัน ใช้ self ได้ และถ้าเป็น himself เนี่ย มันสามารถอยู่หลัง verb คืออยู่ในตำแหน่ง object ได้เช่นกันน่ะ เพราะว่าเขาทำมีดบาดตัวเองอะนะครับ ตัวเองก็เลยเป็น object ไปได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าในโจทย์เนี่ยเขาต้องการอะไร ทวนคร่าวๆอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ เผื่อคนที่ลืมไปหมดแล้วนะ he มักอยู่หน้า verb แท้ he มักอยู่หน้า verb แท้ him อยู่หลัง verb ได้ him อยู่หลัง verb ได้ his อยู่หน้าคำนามได้ his อยู่หน้าคำนามได้ his car his cat his dog แต่เราก็อาจจะเขียนย่อได้ โดยการเอา his กับคำนามมาขยำรวมกัน กลายเป็น his คำเดิมนั่นแหละ แต่ไม่ต้องมีคำนามต่อท้าย และ his ที่เป็นตัวขยำแบบเนี้ย สามารถอยู่หลัง verb ได้นะฮะสามารถอยู่หลัง verb ได้ ถัดไปครับคือพวก self พวก self ก็อยู่หลัง verb ได้เช่นกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าในโจทย์เนี่ยเขาต้องการอะไรกันแน่ ในโจทย์นะฮะช่องว่างเนี่ยอยู่หลัง verb คือคำว่า assist แปลว่าช่วยเหลือ ถ้าอยู่หลัง verb แสดงว่าเป็นตำแหน่ง object ข้อที่ผิดแน่นอนนะ คือข้อ A ฮะข้อที่ผิดแน่นอนคือข้อ A เพราะข้อ A เนี่ยมันเป็น pronoun แบบ subject มันน่าจะอยู่หน้า verb มากกว่า B boy ได้ C cat ได้ self ได้ เพราะอยู่หลัง verb ได้หมด ดังนั้นต้องแปลนะฮะ เขาบอกว่า Dr. Patel requested students to assist in organizing the annual science fair. Fair เนี่ยแปลว่างานให้นึกถึงงาน book fair งานสัปดาห์หนังสืออะไรเงี้ย อันนี้ก็อาจจะหมายถึงงานวิทยาศาสตร์ประจำปีอ่ะเขาบอกว่าดร. Patel เนี่ยเขาร้องขอให้นักเรียน ช่วยเหลือช่วยเหลือใครช่วยเหลือเขาในการจัดงานวิทยาศาสตร์ประจำปี ดังนั้นตอบเป็นข้อ B boy ฮะช่วยเหลือเขา ตอบเป็น him นะครับ ตอบเป็น him self ไม่ได้เพราะอะไรฮะ เพราะว่าเขาร้องขอให้นักเรียนเนี่ยมาช่วยเหลือเขา ถ้าเกิดเป็น himself เนี่ยมันต้องประมาณว่าเขาช่วยเหลือตัวเขาเอง แต่เนี้ยให้นักเรียนมาช่วยเหลือเข้าใจไหมดังนั้นเนี่ยไม่ใช่เขาช่วยเหลือตัวเองอะแต่ว่าเป็นนักเรียนมาช่วยก็เลยใช้ self ไม่ได้นะฮะ his แปลว่าของเขา มันไม่รู้เรื่องว่าอะไรของเขาช่วย ช่วยของเขาคือช่วยอะไรช่วยหมาของเขาหรือว่าอะไรมันไม่รู้เรื่องอะดังนั้นก็ผิดตอบเป็นข้อ B boy เฉลยละเอียดมากนะฮะ เดี๋ยวเรามาฝากคำคมกันนิดนึงเนาะคำคมวันนี้ มีคำว่า him กับ he ด้วย คอแห้งคอแห้งตื่นเต้น เวลาสอนแล้วต้อง take เดียวผ่านเนี่ย ตื่นเต้นมากนะฮะ เพราะถ้าหลาย take เนี่ยบางคลิปนะ เฉลย 5 นาที อัดจริงในชั่วโมงหนึ่งก็มีนะฮะ <coughs> อันเนี้ยคำคมเขาบอกว่า They told him he can't ต้องเสริมนิดหนึ่งนะว่าจริง ๆ หลัง him เนี่ยมันมีคำว่า that แต่เขาละไปนะฮะครูเบิร์ตรู้ได้ไง เพราะครูเบิร์ตลองแปลไง มันแปลว่า พวกเขาเนี่ยบอกผู้ชายคนนี้ว่า ผู้ชายคนนี้ไม่สามารถทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้หรอก บอกว่าจริงๆมี that เนาะแต่เขาละไปนะฮะ He smiled ผู้ชายคนนี้ก็ยิ้มฮะ stepped up stepped up มันจะแปลว่า พัฒนาก้าวหน้าหรือลงมือทำอะไรบางอย่างก็ได้ แต่ผู้ชายคนนี้เขายิ้มแล้วก็ลงมือทำ and showed the world why he could และแสดงให้โลกเห็นว่าทำไมเขาถึงทำมันสำเร็จนะฮะ อีกหนึ่งรอบนะ คือเขาจะสื่อแบบนี้ว่า อาจจะมีใครบางคนน่ะมาบอกเราว่าเราไม่สามารถสอบ TOEIC ผ่านได้หรอก เราไม่สามารถประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้หรอก แต่เราเนี่ยกลับลงมือทำและแสดงให้โลกเห็นว่าทำไมเราถึงทำได้นะครับ ถ้าสมมติว่ามีคนมาบอกนักเรียนว่า พื้นฐานภาษาอังกฤษเราไม่ดีอ่ะเราไม่มีทางได้ TOEIC 750 up หรอก อย่าไปฟังเขา ขอให้ลงมือทำฮะ แนะนำเลยนะว่าถ้าเกิดใครรีบสอบ ให้นักเรียนเนี่ยเรียน TOEIC Go ให้จบแล้วไปสอบเลย เพราะมันแค่ประมาณ 30 กว่าชั่วโมง มีการปูพื้นสอนเทคนิคครบทั้ง 7 part ที่ออกสอบแล้ว เอาให้แม่นที่สุดอะนะฮะ ถ้ามีเวลาน้อยนะ แค่ 30 กว่าชั่วโมงเอาให้จบนะครับ การบ้านข้ามไปก่อนก็ได้ แต่ถ้าเวลาเหลือให้นักเรียนเนี่ยมาดูคอร์ส The Update เพราะคอร์สนี้เนี่ยจะเป็นการเก็งโจทย์ ว่าช่วงนี้ข้อสอบออก grammar เรื่องไหน ศัพท์คำไหนออกสอบ part reading เขามีลูกล่อลูกชนยังไง part listening คือสอนครบ 7 part แต่เน้นที่การเก็งโจทย์ เพราะอย่าลืมว่าเราไม่สามารถที่จะจำทุกอย่างที่เป็นภาษาอังกฤษบนโลกใบนี้ได้ KruBird เลยจำเป็นจะต้องศึกษาแนวข้อสอบให้ดีมาก KruBird เลยไปสอบบ่อยมากไงเพื่อจะได้ย่อยมาให้นักเรียนแล้วว่าเฮ้ยต้องจำจุดนี้ไปนะ เฮ้ยมันแนวเนี้ยมันออกสอบนะ เอาให้แม่นที่สุดแล้วกันนะครับเรียนไม่จบไม่เป็นไรแต่เอาให้ได้เยอะที่สุดอะ KruBird ให้มาเกินๆไว้ก่อน เพราะว่าสมัยก่อนนะ KruBird จะมี TOEIC Go คอร์สเดียว แล้วนักเรียนบางคนไปสอบแล้วผ่านแล้วอยากคะแนนเพิ่มเขาบอกว่าอันเนี้ยเขาเรียนแม่นแล้ว ไม่มีโจทย์ให้ฝึกเพิ่มเหรอ KruBird เลยพัฒนา KruBird เลยมี The Update ด้วย คือศึกษาแนวข้อสอบมาเป็นอย่างดีนะฮะแล้วถ้าเกิดหนูแม่นอันเนี้ย100%แล้วไปไหนต่อ KruBird ก็มีโจทย์ครบชุด โจทย์เน้นแค่ grammar โจทย์เน้นแค่ vocab ให้ฝึกทำเพิ่มไปอีกนะฮะดังนั้นเนี่ยลงมือทำฮะไม่ต้องไปฟังเสียงนกเสียงกา ไม่ต้องไปสนใจว่าพื้นฐานเรามีแค่ไหน พื้นฐานเรามีแค่ไหนก็เปรียบเสมือนเราจั่วไพ่ในมือว่าอ่ะไพ่ในมือเรามีแบบนี้ เราถือไพ่ในมือแล้ว เรามีเท่านี้เราเปลี่ยนไพ่ไม่ได้ แต่เราต้องเล่นให้ดีที่สุดเข้าใจไหมฮะ เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เตรียมตัวสอบทุกคน ใครสนใจคอร์สออนไลน์นะฮะนักเรียนสามารถติดต่อสอบถามผู้จัดการบุ๊กได้ 5 คอร์สเนี่ยนักเรียนสมัครให้ทันโปร เพราะถ้าเกิดสมัครไม่ทันโปรเนี่ยมันจะคอร์สละ 3,000 รวมกัน 15,000 มันแพง สมัครให้ทันโปรมันจะมีบางโปรอ่ะไม่ถึง 3,000 ก็ซื้อได้แล้วนะฮะลองสอบถามผู้จัดการบุ๊กดูนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า